ต้องบอกว่าข่าวนี้ขออวยยศชาวด้อมฟ้ากันสักหน่อยนะฮะสำหรับแฟนคลับของ เก้า-พีพี นะฮะน้องเก้านพเก้ากับ พีพีปุญญ์ปรีดีนี่แหละวันก่อนที่มารายการของเราเนี่ยก็มุงมิงกันน่ารักมากๆพร้อมกับการโปรโมทแฟนมีตติ้งครั้งแรกของ เก้า-พีพี นะฮะกับงาน KaoPP Fan Meet 2024 ซึ่งเมื่อวานนี้เขาได้เปิดขายบัตรกันเป็นวันแรกนะฮะ 10 โมง โอ้โห ต้องบอกเลยว่าบัตรกว่า 14,400 ใบ บัตรกว่า 1,400 ใบนะฮะ หมดเกลี้ยงภายใน 9 นาทีที่เปิดจองนะฮะ ต้องบอกว่าอุ้ยแฟนๆเขาชื่นชอบเยอะ โมเมนต์ของทั้งคู่มีให้เห็น มีให้พูดถึงกันเยอะนะฮะ นอกจากบัตรจะขายหมดภายใน 9 นาทีแล้วนะฮะ คนพูดถึงกัน คนแชร์ภาพแชร์โมเมนต์กันนะฮะ ต้องบอกว่าติด 10x อันดับหนึ่งอย่างรวดเร็วเลยนะฮะสำหรับ เก้า-พีพี Fan Meet นะฮะ โดยใครที่มีบัตรแล้วนะฮะ บอกเลยว่ากำบัตรไว้แน่นๆนะฮะ แล้วก็เตรียมไปสนุกกันกับ เก้า-พีพี Fan Meet 2024 ซึ่งงานจะจัดขึ้นวันศุกร์ที่ 18 ตุลาคมนี้นะฮะ เวลา 5 โมงเย็นเป็นต้นไปนะฮะ ที่ฟินิกซ์แกรนด์บอลรูมชั้น 5 ศูนย์การค้าฟีนิกซ์ประตูน้ำนะฮะ บอกเลยว่าเขามาในธีมของ Retro Party Let's Fun นะฮะ มาย้อนยุคกันนะฮะสาย Retro กับ เก้า-พีพี ใครที่มีบัตรแล้วก็ดีใจด้วยนะฮะ ส่วนใครที่จองบัตรไม่ทันอย่างในคอมเมนต์เราก็บอกอุ้ยจองบัตรไม่ทันบัตรน้อยเกินไปเรียกร้องให้มีรอบ 2 นะฮะ รอบ 2 เนี่ยเราไม่แน่ใจจริงๆ แต่สิ่งที่น่าจะมีแน่นอนอยู่แล้วนะฮะ กับการชมแบบ live streaming นะฮะส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไง
ขายบัตรไลฟ์สตรีมมิ่ง
เดี๋ยวรอติดตามกันละกันนะฮะ ใครที่พลาดไปชมในฮอลล์ก็ชมไลฟ์สดกันได้ด้วยเช่นกันนะครับ